พระมหากษัตริย์ผู้ยอดกตัญญู ภาพพระมหากษัตริย์ผู้ทรงงานหนักใช้ชีวิตสมถะและใกล้ชิดราษฎร ถือเป็นภาพคุ้นชินมาหลายต่อหลายทศวรรษและกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้ประชาชนชาวไทยอยากลุกขึ้นทำความดี ประพฤติตนเป็นคนดีมีคุณธรรม เพื่อเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า หนึ่งในคุณธรรมสำคัญที่ทรงยึดถือและปฏิบัติเสมอมาคือ ความกตัญญู โดยเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ยอดกตัญญูได้รับการบันทึกและถ่ายทอดสู่สาธารณชนครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อบอกเล่าความประทับใจที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปฏิบัติต่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีด้วยหัวใจกตัญญูยิ่ง ก่อนสมเด็จย่าจะสวรรคตได้ปีเศษ ตอนนั้นทรงมีพระชนมายุ เก้าสิบสาม พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จจากพระตำหนักจิตรลดาไปวังสระปทุม ตอนเย็นทุกวันเพื่อไปกินข้าวกับแม่สัปดาห์ละห้าวัน ไปคุยกับแม่ไปทำให้แม่ชุ่มชื่นหัวใจ โดยทุกครั้งที่ในหลวงเสด็จไปหาสมเด็จย่าพระองค์จะทรงเข้าไปกราบที่ตัก และสมเด็จย่าก็จะทรงดึงตัวในหลวงได้เข้ามากอดและก็หอมแก้มเสมอ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประสูติมาเป็นพระองค์เจ้า เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แม้สมเด็จย่าจะไม่ได้เกิดมาเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นคนธรรมดาสามัญชน แต่พระเจ้าอยู่หัวที่เป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดิน ก็ทรงก้มลงกราบคนธรรมดาสามัญชนที่เป็นแม่ หัวใจลูกที่เคารพรักแม่กตัญญูกับแม่เช่นนี้หาไม่ได้อีกแล้ว มีครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงพระประชวรสมเด็จย่าก็ทรงพระประชวรประทับรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลสิริราชด้วยกัน แต่อยู่คนละมุมตึก ตอนเช้า พระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดประตูแอดออกมา พยาบาลกำลังเข็นรถสมเด็จย่าออกมารับลมผ่านหน้าห้องพอดี พระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นแม่ ก็รีบออกจากห้องมาแย่งพยาบาลเข็นรถมหาดเล็กกราบบังคมทูลว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องเข็นมีพยาบาลเข็นให้อยู่แล้ว แต่ในหลวงมีรับสั่งว่าแม่ของเราทำไมต้องให้คนอื่นเข็น เราเข็นเองได้ ในหลวงทรงเป็นถึงพระมหากษัตริย์ ยังทรงเข็นรถให้แม่ ยังทรงป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาให้แม่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเฝ้าสมเด็จย่าอยู่จนถึงตีสี่ตีห้าเฝ้าแม่อยู่ทั้งคืน จับมือแม่กอดแม่ปรนนิบัติแม่ กระทั่งแม่หลับ จึงเสด็จกลับ พอไปถึงพระราชวังมีโทรศัพท์มาแจ้งว่า สมเด็จพระบรมราชชนนีสวรรคตแล้ว พระเจ้าอยู่หัวรีบเสด็จกลับไปที่โรงพยาบาลสิริราชทันที ทรงเห็นสมเด็จย่านอนหลับตาอยู่บนเตียง พระเจ้าอยู่หัวตรงเข้าไปคุกเข่า กราบลงที่หน้าอกแม่ พระพักตร์ของในหลวงแนบตรงกับหัวใจแม่ ทรงมีรับสั่งแผ่วเบาว่า ขอหอมหัวใจแม่เป็นครั้งสุดท้าย พระองค์ทรงซบหน้านิ่งอยู่นาน แล้วค่อยๆเงยพระพักตร์ขึ้น น้ำพระเนตรไหลนอง ต่อไปนี้จะไม่มีแม่ให้หอมอีกแล้ว ในหลวงทรงเอามือกุมมือแม่ไว้ มือของแม่ที่ไกวเป มือที่ปลุกปั้นลูกจนได้เป็นกษัตริย์ผู้เป็นที่รักและเทิดทูนของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ในวันสุดท้ายของสมเด็จพระบรมราชชนนี ในหลวงทรงจับหวีค่อยๆหวีผมให้แม่ หวี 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 ให้แม่สวยที่สุด แต่งตัวให้แม่ ให้แม่สวยที่สุด ในวันสุดท้ายของแม่ เมื่อเรามีพระเจ้าอยู่หัวเป็นตัวอย่างของสุดยอดลูกกตัญญู ประชาชนชาวไทยก็ควรซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติ และเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า เริ่มต้นทำหน้าที่ของลูกกตัญญู ทำหน้าที่ของคนดี ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ชีวิตนี้เจริญรุ่งเรือง ขอขอบคุณข้อมูลทีมข่าวหน้าสตรีไทยรัฐและเพจเรื่องเล่าตำนานโบราณ